ดีครับ วันนี้ก็มากู้กับดักเหมือนเดิมนะครับ ใส่เหยื่อหอยนะครับ กู้ไปด้วยหายิงหนูไปด้วยนะครับ อันนี้ใส่เหยื่อหอยขมไว้ โอ้ หลังนี้ไม่โดนครับ หลังนี้ยังอยู่อยู่ครับ หลังนี้ไม่โดนครับ ไปดูหลังต่อไป หลังต่อไป อันนี้เป็นแม่บ้านเป็นคนใส่นะครับ อ้าว นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ เอากับดักหายครับ นี่เหลือแต่รอยข้าวเปลือกครับ เดี๋ยวหาก่อนครับ หายไปไหนครับกับดักเนี่ยใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ดู อ้าวหายเลย เดี๋ยว อ้าวอยู่นี่ครับ ตายอยู่คารูเลยครับ เดี๋ยววางปืนไว้แป๊บนึงครับ ปืนยิงหนู โอ้ นี่ครับ ลากเข้ามาตายคารูเลย เห็นไหมครับ หนีบคอ สงสัยจะลากเข้าไปในรู ไม่ไหวตายก่อน อันนี้ก็ ใช้เหยื่อหอยขมนะครับ วันนี้ นี่มีขี้ใส่ด้วย ขี้ไว้ด้วย สงสัยนั่งกินเพลินเลยมั้ง เรียบร้อยครับ จัดไปหนึ่งแต้มครับผม โอเค